ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนกลองกลองนะครับตีท่าพื้นฐาน basic เป็นท่าพื้นฐาน basic สำหรับทุกคนที่กำลังฝึกกลองใหม่ๆหรือว่าคนที่กำลังจะมาเล่นกลองใหม่ๆนะครับผมพื้นฐานนี้มันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากพื้นฐานแรกก็คือการจับไม้นะครับผมมันต้องมีการมันจะมีจุด moment ของมันคือแบบการตีมันจะมีการมันจะเป็นเหมือนกับสปริงถ้าเราจับไม้ไม่เป็นมันจะแบบแข็งทื่ออะไรพวกนี้วิธีการตีกลองก็คืออย่าสะบัดข้อมือหรือใช้แขนมากเกินไปให้เราไปทั้งสองด้านนะครับไปทั้งสองอย่างให้สองอย่างสมดุลกันครับผมถ้าสองอย่างสมดุลกันมันจะตีแบบดีอ่ะง่ายๆคือแบบมันจะดีมันจะทำให้เราไม่เหนื่อยมากเกินไปครับก็ตีให้ดูดนตรีทุกชนิดเขาก็จะมีสี่จังหวะก็จะมีกีตาร์เบสแล้วก็คีย์บอร์ดเขาก็มีแบบนี้เหมือนกันอ่ะก็มาพูดถึงจังหวะนะครับแล้วก็ห้องห้องหนึ่งจะมีอยู่สี่จังหวะแล้วสี่จังหวะก็จะมีและเป็นตัวเชื่อมอ่าเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับยกตัวอย่าง hi-hat hi-hat นะครับผม hi hi-hat hi-hat เออ hi-hat ยกตัวอย่างให้ให้ดูก็นะครับผมหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งเห็นไหมครับผมก็ hi-hat ก็จะตีแบบนี้ hi-hat ก็จะตีแบบนี้เพราะว่า hi-hat มันเป็นจังหวะที่แบบต้องอยู่อยู่แล้วเป็นตัวที่แบบคุมจังหวะต้องห้ามหยุดก็คือ hi-hat จะไม่จะไม่หยุดเลยปกติทุกคนเห็นมืออาชีพเขาตีกันเขาจะไม่หยุด hi-hat เลยเพราะว่าส่วน snare snare ก็จะตีสองและสี่ snare ตัวนี้สองและสี่ก็แบบหนึ่งและสองและสามและสี่และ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 ต่อไปก็จะเป็นกระเดื่องนี่เรียกกระเดื่องครับผมกระเดื่องแบบกระเดื่องเราเหยียบนะครับผมอันนี้จะลงที่หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งนะครับผมผมจะให้ดูให้เห็นกับนี่ก่อนนะครับกระเดื่องนะครับผมให้ให้ดูให้เห็นกับกระเดื่องก่อนนะครับผมและสองและสามและสี่และหนึ่ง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 และสองและสามและสี่และส่วน snare นะครับ snare ก็คือสองสี่เหมือนเดิมตอนที่ผมฝึกให้ตีให้เห็นกับ snare ครับให้ตีเหมือนเดิมให้ให้เอาท่าที่ให้ผมฝึกเอ้ยท่าที่ผมให้ให้ให้ฝึกนะครับผมท่าแรกเอามารวมกับอันนี้รวมกับกระเดื่องนะครับผมจะเป็นแบบนี้หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเก็บความรู้อะไรอะไรแบบนี้ก็ ไงล่ะจะมาสอนนะครับผมแล้วถ้าต่อไปถ้าแบบมีคนแบบ เข้ามาดูแล้วก็แบบถูกใจหรือว่าให้กำลังใจวันนี้ผมก็จะทำคลิปต่อไปครับผมผมแค่มาทดสอบการสอนเฉยๆครับผมแค่จะมาแบบยังไงนะง่ายๆคือแบบ มาแบบเออเปิดสอนอะไรพวกนี้ครับผมแบบว่าให้รู้ทุกคนที่แบบไม่เคยแบบเล่นหรือว่าไม่เคยจับเพิ่งมาฝึกครั้งเล่นครั้งแรกก็ให้เขาเข้าใจครับผมพี่ๆน้องๆอะไรพวกนี้ที่ไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มานะครับผมผมจะไปแก้ถ้ามีจุดจุดไหนที่ยังบกพร่องอยู่แล้วก็พวกเราจะแก้ไขครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ